สวัสดีครับ ดูพระเป็นใน สาม นาทีกับผมโอ๋ท่าพระจันทร์นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้บอกเพื่อนๆไว้ว่าวันนี้นะครับ ผมจะมา พาเพื่อนๆนะครับ มาดูเหรียญปี สามเจ็ด หลวงพ่อคูณนะครับ หรือเหรียญมงคลนะครับ มาเหรียญมงคลจักรวาลทานบารมีนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญโชคลาภนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดใครมีนะครับ บูชาติดตัวไว้นะ ผมแนะนำนะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเหรียญพวกนี้นะเพื่อนๆนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะค่อนข้างเป็นแอ่งนะจะเป็นแอ่งกระทะ เห็นไหม อ่าเหรียญพวกนี้จะเป็นแอ่งกระทะนะ ถ้าเกิดเป็นเหรียญบวมนี่เก๊เลยนะเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเห็นไหม วิธีการดูพาร์ทเหรียญนะให้เพื่อนๆตะแคงหานะครับเหรียญตรงนี้จะค่อนข้างเป็นแอ่งนะ นะครับ หน้าคมชัดนะครับ ยันคมชัด นิ้วจีวรพวกนี้นะ ต้องคมนะครับ เป็นสันเป็นแท่งเลยนะ อ่าแบบนี้นะ นี่เห็นไหม นิ้วจีวรคมชัด เม็ดคมชัดเห็นไหมเม็ดตาดูดวงตาท่านเห็นไหม อ่าแล้วก็ยันพวกนี้นะค่อนข้างคมชัดเห็นไหม อ่าต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังดูเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นอ่า ยันเถาะนะครับ ยันตัวนี้เขาเรียกว่ายันเถาะนะเพื่อนๆนะครับ ยันเถาะนะ อ่าเห็นไหม ยันพวกนี้ก็คมชัดนะนะครับ ตัวหนังสือ อ่านะครับ อันนี้คือชื่อรุ่นนะ มงคลจักรวาลทานบารมีนะครับ หรือว่าเหรียญโชคลาภนั่นเองนะครับ อ่า ยันพวกนี้ต้องคมชัดนะเพื่อนๆนะนะครับ ต่อไปนะครับ จุดจ่ายตังเลยนะครับ จุดจ่ายตังเลยผมให้ดูทั้งสามเหรียญนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อนวะนะเพื่อนๆนะครับ จะใช้ตัวตัดเดียวกันนะ เห็นไหม นี่เห็นไหมมองตาเปล่าก็เห็นแล้วเห็นไหมเห็นขั้นบันไดนี้ไหม นี่ที่เป็นรอยแหว่งๆเนี่ยนะอันนี้เขาเรียกว่าอ่าขอบขั้นบันไดนะ มีทั้งสามเหรียญนั่นเพื่อนเห็นไหม นี่ เห็นไหม ตัวตัดต้องเป็นตัวตัดเดียวกันนะนะครับ อ่า มีแค่นี้เองนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเหรียญด้านหน้าต้องเป็นแอ่งกระทะก่อนนะครับ ยันคมชัดนะครับ ตัวตัดเป็นขั้นบันไดนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีนะผมเพื่อแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ มีบูชาติดตัวไว้นะครับ จะมีแต่สิ่งดีๆนะเชื่อผมนะครับสำหรับนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีด้านหน้าเนี่ยจะมีสองบล็อกนะครับ ก็จะมีทั้งนั่งยองหันซ้ายนะครับ แล้วก็นั่งยองหันขวาแล้วก็หันหน้าตรงนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีหลังยันเต็มนะครับ แล้วก็หลังยันเถาะแบบนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรุ่นไหนนะครับ คอยติดตาม ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ